สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอีฟในช่อง Evelyn Brows House นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความงามอีกแล้วค่ะทุกคน ความงามที่มีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่กำลังดูแลตัวเองอยู่ก็อาจจะดูแลตัวเองด้วยวิธีที่แตกต่างกันออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าคุมอาหารออกกำลังกายนะคะ ไปสปาทำผมทำเล็บอะไรต่างๆ อันนั้นนะก็เป็นเรื่องของภายนอกนะคะ แต่วันนี้อีฟจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองจากข้างในนะคะ ดูแลสุขภาพจิต ดูแล well-being นะคะ ดูแลจิตวิญญาณของตัวเองข้างในนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าทุกวันนี้เนาะอีฟอะเข้มแข็งขึ้นจากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่แบบว่าอ่อนแอ sensitive กับทุกเรื่องเลยนะคะ และทุกวันนี้อีฟแบบว่า ดูแลตัวเองยังไงนะคะ ดีขึ้นได้ยังไง healing journey ที่อีฟเคยพูดไปตอนนี้อีฟทำอะไรบ้าง แล้ว relate กับการเล่นโยคะยังไงเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะเล่าให้ฟังก่อนว่าประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยอีฟจะเจอ ภาวะ depress นะคะ เพราะว่าอีฟเองเป็นฟรีแลนซ์นะ แล้วอย่างที่รู้กันคนที่ทำงานฟรีแลนซ์มันก็จะมีช่วงที่แบบดีแล้วก็ไม่ดี มันจะมีช่วงที่งานเยอะมากๆ แล้วก็ช่วงที่ไม่มีงานเลย ช่วงที่เงินดีมากๆ แล้วก็ช่วงที่แบบว่าเงินน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบว่าเป็น cycle ของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์แบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างมีผลกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราเหมือนกันเนาะ บางทีช่วงที่เราแบบโอ๊ยงานเยอะมากเงินเยอะมากๆ มันก็ทำให้เราใจฟูนึกออกปะเรามีเงินที่จะสามารถ support ตัวเองทำอะไรก็ได้ แต่ช่วงไหนที่ไม่มีงานเลย มันก็จะทำให้ energy เรามัน drop ลง แล้วเราก็จะพยายามใช้ masculine energy มากกว่า feminine energy เนี่ยก็พลังงานของการที่แบบว่า nurture นะคะ เป็นพลังงานของการรับ เป็นพลังงานของแบบความนุ่มนวล ความเป็นผู้หญิงนะคะ การแบบว่าดูแล การ take care เป็น เป็นพลังงานที่มันแบบนุ่มนิ่มนะคะ ส่วน masculine ก็เป็น เป็นพลังงานของการที่แบบลุยนะคะ ไล่ล่า เป็นพลังงานที่มันแบบเป็นผู้ชายนิดนึง ซึ่งทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนจะมีสอง energy นี้อยู่ในตัวทั้งหมด แต่ว่าเราจะ balance ยังไงให้มันเหมาะสมกับ การใช้ชีวิตของเราอาชีพของเรานะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมอีฟถึงแบบตอนนี้แบบ into โยคะมากๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่หลังจากคลอดน้องอะไรเงี้ย เราก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักค้างนู่นนี่เหมือนกัน แล้วอีฟก็พยายามหาวิธีที่จะกลับมาดูแลตัวเอง รักษาหุ่นนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบทำทุกอย่างเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า การที่ต้องไปยกหนักๆ ไปเล่นเวท ออกกำลังกายแบบเหนื่อยๆมากๆ หอบแฮกๆอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการออกกำลังกายที่อีฟรู้สึกว่าอีฟไม่ได้ชอบจริงๆ แต่อีฟทำเพื่อผลลัพธ์ รู้สึกว่าเราโหยหาผลลัพธ์มากกว่าเรามีความสุขระหว่างทาง แต่ว่าการฝึกโยคะเนี่ย มันทำให้อีฟรู้สึกว่าในขณะที่ฝึกตัวอีฟได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ได้อยู่กับลมหายใจ ก่อนจะเริ่มฝึกเนี่ย คุณครูก็จะให้เราฝึกหายใจนั่งสมาธิก่อนเพื่อที่เอาจิตเข้ามาที่ร่างกายเราในตอนนั้น รู้ว่าตอนนี้ลมหายใจอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็รู้ว่าหายใจออกยังไง รู้ว่าการทำท่าต่างๆ ท่าทางต่างๆในโยคะเนี่ย เราทำเพื่อ ยืดหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อบางอย่างมันหดเนี่ย เราส่งความรู้สึกของเราไปที่จุดๆนั้นของร่างกายเราจริงๆ ถ้าบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันแบบแข็ง มากๆ เราตึงมากๆ แล้วก็ให้ยอมรับ แล้วก็ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้รู้ตัวเองว่า เอ้ย เราไปได้แค่นี้ ซึ่งมันสอนอะไรอีกบ้างนะ มันสอนอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะ บางทีอ่ะ เราจะไม่ยอมรับตัวเองว่าอะไรที่เราทำได้หรือว่าทำไม่ได้ บางครั้งเราจะมีความดันทุรังในตัวเองอยู่ สำหรับตัวอีฟเองบางอย่างอย่างเงี้ย เมื่อก่อนถ้าเทียบกับการที่ตอนไปออกกำลังกายหนักๆ ไปเล่นเวทอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าแบบต้องฝืน ต้องฝืน สมมติว่าแบบสิบทีแล้วก็บวกอีกสองทีให้ร่าง ให้แบบกล้ามเนื้อมันได้พัฒนาอะไรเงี้ย แต่สำหรับโยคะคือถ้ารู้ว่ามันไหวแค่นี้ก็พอแค่นี้เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ นะคะ ถ้ารู้ว่าตัวเองตึงก็ให้รู้ว่าตึง ใช้ลมหายใจเข้าไปช่วย แล้วก็ได้อยู่กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราหลุดโฟกัสจากคำสั่งของคุณครูเนี่ย เรา มันก็จะทำให้เราไม่มีสมาธิในการอยู่ตรงนั้น แปลว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ มันก็สอนให้อีฟอยู่กับปัจจุบันด้วย แล้วมันทำให้รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปฝึกอะเราได้อยู่กับตัวเอง เราได้อยู่กับตรงนั้น เราได้อยู่กับ จิตของตัวเอง เราร่างกายของตัวเองบนเสื่อโยคะจริงๆ แล้วเวลาเราเห็นพัฒนาการของตัวเองว่า เอ้ย โพสต์นี้เราเคยทำไม่ได้ เราเคยไปได้แค่นี้ แต่วันนี้เราไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าแบบอ๋อ ทุกอย่างมันต้อง take time นะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา โยคะมันสอนให้อีฟใจเย็นมากๆ ด้วยพื้นฐานของอีฟเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะ เอาจริงๆ คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า ด้วยความเป็นฟรีแลนซ์อะเนาะ จะเป็นคนที่เวลาคิดอะไรแล้วจะทำลงมือทำทันทีอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีในบางอย่าง แต่ว่าในบางอย่างมันก็ toxic เหมือนกัน มันไม่สามารถเร่งรัดอะไรได้เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ได้ในแบบวันเดียวสองวันหรือว่าเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องรู้จักรอ โยคะสอนให้อีฟรู้จักการรอ แล้วก็การยอมรับ แล้วก็เข้าใจ เข้าใจนี้ว่าร่างกายตัวเองตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วเราอยากจะไปตรงไหน แล้วเราจะต้องทำยังไงให้ไปถึงในที่ที่เราอยากไป อันนั้นคือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกโยคะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้รู้ว่าการฝึกโยคะเนี่ย สังคมที่อีฟไปเวลาแบบว่าไปสตูดิโอโยคะไปเจอคุณครูไปเจอเพื่อนๆพี่ๆร่วมคลาสนะคะไม่มีใครที่ มาบอกว่าแบบฉันเก่งกว่ามาขิงกันหรืออะไรไม่มีสังคมของสังคมโยคะที่อีฟเจอมานะคะจะเป็นสังคมที่แบบว่ามาบ่อยๆนะน้องอีฟอย่าเพิ่งท้อนะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือให้กำลังใจกันตลอดแล้วทุกคนก็อยู่ด้วยจะเป็น energy ที่แบบมันเย็นมากๆมันเย็นเราทำเราทำให้เรารู้สึกได้ว่าอันนี้คือสังคมที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่ด้วยแล้วทุกครั้งหลังจากฝึกเสร็จมันอาจจะเกิดความปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าไม่มีครั้งไหนที่ไปฝึกโยคะแล้วรู้สึกว่าแบบ เสียใจที่ไปอ่ะเออแต่มีแค่วันที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่พร้อมที่จะไปฝึกแล้วเราจะรู้สึกคิดถึงการฝึกเพราะว่าการไปฝึกโยคะคือการได้ใช้เวลากับตัวเองจริงๆแล้วยิ่งคนที่ได้ทำงานเราต้องเจอลูกค้าเจอคนเยอะๆแบบที่อีฟกำลังเจออยู่ตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบมันดีมากๆเพราะว่ามันเหมือนเราได้ isolate ตัวเองมาอยู่กับตัวเองจริงๆอยู่กับลมหายใจอยู่บนเสื่อผืนนั้นน่ะจริงๆมันได้ grounding มันได้แบบรู้จักร่างกายตัวเองแล้วมันได้ สงบจิตสงบใจตัวเองในตอนนั้นถึงแม้ว่าวันทั้งวันเราจะเจออะไรที่มันแบบหนักมาแย่มาก็ตามโยคะจะทำให้เรารู้สึกว่า ปัจจุบันเนี้ยก็คือเราอะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยคือเราจะไม่ไปคิดถึงอดีตเราจะไม่ไปไขว่คว้าอนาคตเราจะไม่คิดถึงอะไรเลยตอนเราฝึกสิ่งเดียวที่เราจะทำตอนอยู่บนเสื่อคือตั้งใจฟังครูแล้วก็เคลื่อนไหวตามที่ครูบอก นะคะแล้วก็ตอนสุดท้ายก่อนจะจบคลาสอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าท่าต่างๆเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อร่างกายตรงไหนที่เรายังจะต้องไปดูแลเขาเพิ่มอย่างของอีฟอีฟก็รู้เลยว่าไหล่อีฟมันยังติดอยู่อกไม่ค่อยเปิดเพราะว่าอีฟนั่งก้มทำงานนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งเวลาท่าที่มันจะต้องยืดหัวไหล่เราก็จะรู้ว่าต้องใช้กล้ามเนื้อตรงไหนเข้าไปช่วยเพื่อทำให้เราเข้าท่าต่างๆได้อะไรเงี้ยก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วมันจะทำให้รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะว่าพอฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะกลับมาดูแลว่าเราจะหลีกเลี่ยงให้ร่างกายเราไม่บาดเจ็บได้ยังไงอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจอนาโตมีของเรามากขึ้น แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าอีฟเองไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะอีฟไม่ได้เป็นครูหรือว่าไม่ได้เรียนครูเลยอีฟเป็นคนฝึกคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ตั้งใจจะแบบ commit กับตัวเองที่จะตั้งใจฝึกโยคะจริงๆนะคะแล้วก็อยากเห็นตัวเองไปในเป้าไปในจุดที่ตัวเองคิดว่าแบบอยากทำท่านี้ได้จังอยากทำแบบนี้แบบนี้ได้จังอะไรเงี้ยแล้วก็กำลังเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปอยู่เหมือนกันแล้วก็อยากจะบอกคนที่แบบกำลังคิดว่าอยากจะฝึกอะไรเงี้ยอยากให้ลองมากๆเพราะว่า อีฟว่าโยคะมันเปลี่ยนชีวิตอีฟมากๆในเรื่องของจิตใจด้วยแล้วก็ร่างกาย บางคนอาจจะมองว่าแบบโอ้ยโยคะกีฬาคนแก่ไม่อยากให้อยากให้ไปลองว่าโยคะนอกจากจะต้องใช้สติ นอกจากจะต้องมีสมาธิแล้วคุณต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกายมากๆเลย สำหรับใครที่กำลังแบบคิดอยู่ว่าตัวเองอะเหมาะกับ เหมาะกับอะไรชอบอะไรอย่างเงี้ยอีฟอยากบอกว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นโยคะก็ได้นะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบตัวเอง ตัวเอง happy บางคนอาจจะชอบกีฬาที่มันแบบว่าเป็น outdoor มากกว่านี้เหนื่อยมากกว่านี้หรือว่า activity มันโหดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าตัวเองมีแบบ สารแห่งความสุขของตัวเองมันหลั่งอะไรเงี้ยส่วนตัวอีฟเองตอนนี้อีฟรู้สึกว่าโยคะอะกับอีฟตอนนี้มันเป็นอะไรที่มัน match กันที่สุดแล้ว ก็จะจะยังฝึกต่อไป อะไม่รู้ว่าจะไปถึงตรงไหนเหมือนกันแต่ก็จะลองฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เฝ้าดูพัฒนาการของตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้โยคะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้อีฟมีความสุขมากๆจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหา hobby ให้ตัวเองทำให้ตัวเองแบบ ได้มีความสุขกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยลองดูเนาะอาจจะเป็นทำอาหารวาดรูปหรืออะไรก็ได้ที่มันได้ใช้เวลากับตัวเองนานๆลองค้นดูลองทำดูนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะถูกหรือผิดไม่ต้องกลัวว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยอีว่าการลองทำอะไรใหม่ๆมันก็เป็นการที่ทำให้ตัวเองได้รู้จักตัวเองในมุมใหม่ๆเหมือนกันว่าเฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะเฮ้ยเราเราอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็จะกลับมาคุยกันเรื่องอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องความสวยความงามเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตแบบนี้อย่างที่เคยทำนะคะส่วนเรื่องการสักเนาะคอนเทนต์ของอีฟตอนนี้ใน Instagram นะคะก็ค่อนข้างเยอะนะถ้าใครที่สนใจเรื่องสักก็แนะนำให้ไปดูนะคะใน Instagram ของอีฟนะคะเป็นผลงานเป็นรีวิวการสอนหรือว่าการสักใดๆในนั้นมีเอาไว้ให้หมดเลยค่ะไปติดตามกันได้นะคะที่ ไอ จี Evelyn Brows House ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์อีฟด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย